RTAF Hawker Hunter สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานอันน่าทึ่งระหว่างประวัติศาสตร์การบินและนวัตกรรมสมัยใหม่ เดิมทีเครื่องบินขับไล่สุดคลาสสิกในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เครื่องบิน Hawker Hunter ได้ถูกสร้างสรรค์ใหม่สำหรับกองทัพอากาศไทย เพื่อรองรับภารกิจการบินในยุคปัจจุบัน การพัฒนาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นเก่าสามารถปรับตัวให้ยังคงมีความสำคัญได้ในสนามรบสมัยใหม่ Tiger Base ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนี้ Hawker Hunter รุ่นดั้งเดิมที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว ความเร็วและความแม่นยำถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในยุคนั้น ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะสูงทำให้นักบินทั่วโลกหลงรัก และในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้ชุบชีวิตตำนานนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยการปรับปรุงขั้นสูง โครงการปรับปรุง RTAF Hawker Hunter สองพันยี่สิบห้า เริ่มจากการเสริมโครงสร้างเครื่องบินให้แข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับแรงกดดันจากภารกิจการบินยุคใหม่ ใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ทำให้เครื่องบินยังคงมีเสน่ห์แบบดั้งเดิมควบคู่กับความแข็งแกร่งในยุคใหม่ หนึ่งในการอัปเกรดที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนเครื่องยนต์ จากเดิม Rolls-Royce Avon Turbojet มาเป็นเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้แรงขับสูงกว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่า และปล่อยมลพิษน้อยลงทำให้ Hunter สองพันยี่สิบห้า สามารถบินได้เร็วขึ้นและไกลขึ้น เทียบชั้นได้กับเครื่องบินรุ่นใหม่หลายแบบ ระบบอวิโอนิกได้รับการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด คอกพิทแบบแอนะล็อกถูกแทนที่ด้วยจอแก้วดิจิทัล เรดาร์ขั้นสูงระบบตรวจจับอินฟราเรดและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่มอบการรับรู้สถานการณ์รอบด้านให้แก่นักบิน Tiger Base มองว่านี่คือการอัปเกรดที่จำเป็นต่อการเอาตัวรอดในสนามรบยุคใหม่ ด้านอาวุธ Hunter สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับให้ใช้ได้ทั้งอาวุธรุ่นเก่าและอาวุธนำวิถีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขนาดเล็ก ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ หรือจรวดอัจฉริยะทำให้มีบทบาทรบได้หลากหลายทั้งการสกัดการสนับสนุนภาคพื้นและการโจมตีเป้าหมาย นอกจากภารกิจรบ Hunter สองพันยี่สิบห้า ยังถูกติดตั้งให้ทำภารกิจลาดตระเวนได้ด้วย ระบบกล้องความละเอียดสูงและพ่ออดตรวจการช่วยให้เก็บข้อมูลสนามรบได้อย่างแม่นยำ กลายเป็นกำลังเสริมที่ทรงคุณค่าในการป้องกันประเทศ คอกพิทถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพิ่มความสะดวกสบายและการมองเห็นที่ชัดเจน พร้อมระบบแสดงผลบนหมวกนักบินลดภาระงานในภารกิจที่กดดันสูงและช่วยให้นักบินตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงที่สำคัญ เก้าอี้ดีดตัวได้มาตรฐานล่าสุด ระบบตรวจสอบเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ และระบบนำร่องขั้นสูงที่ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน Hunter สองพันยี่สิบห้า ยังเสริมความสามารถแบบล่องหนเคลือบผิวดูดซับเรดาร์และลดการปล่อยความร้อนจากไอพ่น ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้น กองทัพอากาศไทยวางตำแหน่ง Hunter สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าต่อการใช้งาน แม้ไม่ใช่รุ่นที่มาแทนเครื่องบินล่องหนรุ่นที่ ห้า แต่สามารถใช้ในภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินล้ำสมัย การตัดสินใจนำ Hunter กลับมาใช้งานยังสะท้อนถึงการเคารพประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินรุ่นนี้เคยเป็นที่รักของนักบินรุ่นเก่า และการชุบชีวิตใหม่ยิ่งตอกย้ำความผูกพันระหว่างอดีตกับปัจจุบัน หลักสูตรฝึกนักบินของ Hunter สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานการใช้ซิมูเลเตอร์กับการบินจริง นักบินรุ่นใหม่จึงได้เรียนรู้ทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ Hunter สองพันยี่สิบห้า ยังถูกออกแบบเพื่อการทำงานร่วมกับนานาชาติ สามารถเข้าร่วมการฝึกร่วมกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แสดงถึงศักยภาพที่หลากหลายของโครงการนี้ ดีไซน์ของ Hunter สองพันยี่สิบห้า ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในชาติ เมื่อถูกนำไปจัดแสดงในงานแอร์โชว์ก็สร้างความประทับใจด้วยรูปลักษณ์วินเทจที่ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านการซ่อมบำรุงก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้ชิ้นส่วนแบบ modular และระบบตรวจสอบอัตโนมัติ ลดเวลาในการซ่อมและเพิ่มความพร้อมรบ Hunter สองพันยี่สิบห้า ยังสอดคล้องกับแนวคิดการบินที่ยั่งยืน เครื่องยนต์ใหม่ลดการปล่อยมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือการบูรณาการปัญญาประดิษฐ์ในระบบการบิน เอ ไอ ช่วยนักบินในการตัดสินใจตรวจจับภัยคุกคามและกำหนดเป้าหมาย เครื่องบินยังคงขึ้นชื่อเรื่องความคล่องแคล่ว ระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยช่วยให้มันยังสามารถเข้าร่วมการรบแบบ dogfight ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินระดับนานาชาติ มองว่า RTAF Hawker Hunter สองพันยี่สิบห้า คือการทดลองที่น่าทึ่ง ที่พิสูจน์แล้วว่าเครื่องบินเก่าก็สามารถกลับมาใช้งานในสนามรบยุคใหม่ได้ Tiger Base เน้นย้ำว่า Hunter สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบที่ถูกอัปเกรด แต่มันคือชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ในด้านเศรษฐกิจโครงการนี้ถือเป็นการลงทุนที่ฉลาด แทนที่จะพึ่งพาเครื่องบินล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว ไทยเลือกที่จะสร้างกองกำลังผสมที่ยืดหยุ่นและคุ้มค่า Hunter สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นสะพานไปสู่การพัฒนาในอนาคต